I don't feel like I used to. Oh, I don't feel how I used to. I don't feel anymore, anymore. I don't hear from you like I used to. No, I don't anymore, anymore.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับช่อง Namuchannel นะคะเอ่อวันนี้เราจะมาทำ reaction เพลงเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงของเวียดนามนั่นเองนะคะ เพลงที่แบบว่าเออดังเหมือนกันนะ แบบร้อยล้านวิวเลยนะ ก็คือแป๊บนึงนะ ชื่อเขาชื่ออะไรวะ เราก็สะกดไม่ออกเหมือนกันแล้วก็เพลง
Sơn Tùng.
ซันตุง เพลงของซันตุงนั่นเองนะคะ เราไม่รู้ว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่เราจะใช้ Google Translate ช่วยพูดชื่อของเขานะคะ
Sơn Tùng.
ซันตุง เอ็ม ที พี
Hãy trao cho anh.
ไหช่างสวย
Hãy trao cho anh.
ไหช่างสวยเอตามนี้แหละค่ะ เราจะ reaction เพลงนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวมัน โอเค มาแล้ว อุ้ยสองร้อยยี่สิบห้าล้านวิว ไม่ธรรมดา บอกเลย นี่มัน เอ็ม วี เพลงเกาหลีปะ อินเตอร์มาก
Bóng ai đó nhẹ nhàng vụt qua nơi đây, quyến rũ mê ngất loạn nhịp làm tim mê say. Cuốn lấy áng mây theo cơn sóng xô dập dìu, nụ cười ngọt ngào cho ta tan vào phút giây miên
มี featuring ด้วยค่ะ featuring อ่า คนฝรั่ง นักร้องฝรั่ง featuring ทำไมนางแบบว่าเหมือนคนเกาหลีมากเลยอะมีนางเอก เอ็ม วี อุ้ย ผู้หญิงเยอะมาก เอ็ม วี นี้ นี่คนเวียดนามทำคิดว่าคนเกาหลี ทำไมนางหล่อจัง
Looking at my Gucci, it's about that time. We
ฝรั่งเยอะมาก เอ็ม วีนี้
and pop a bottle of wine. Now get yourself together and be ready by nine. Cause we gon' do some things that'll shatter your spine.
Snoop Dogg
Come one, undone. Snoop Dogg, Sun Tongue. Long Beach is the city that I come from. So if you want some, get some. Bad enough, take some, take some.
Chạm nhau mang vô và nắng đôi mắt vương dâng tràn lắng tiếng trong nhân gian làn gió sẽ cứ mơ màng một sẽ ngang qua đời cất tiếng hát không nên lời ấm áp đến cho thành ngàn sao trời lòng cả tên chơi vơi dịu lên không gian bừng sáng đánh thức muôn hoa mừng cuốn quý
อุ้ย
từng chút như bước chân em dần bao thương tương mộng mơ lưu giữ nơi mê cung
Snoop Dogg แรปเปอร์ชื่อดังค่ะ
Hãy trao cho anh, hãy trao cho anh, hãy trao cho anh, anh đang mong chờ. Hãy trao cho anh, hãy trao cho anh, hãy mau làm điều ta muốn vào khoảnh khắc này. Hãy trao cho anh, trao cho anh, hãy trao anh, trao cho anh đi những yêu thương nồng cháy. Trao anh ai ân nguyên
มีเสือด้วยค่ะ มีเสือด้วย เพลงน่าเต้นเลยอะ
Làm cho ta ngắm thiên đàng vội vàng qua chốc lát, như thanh âm chưa bao lời gọi mời trong khúc hát. Lưu siêu ta xuyên sao giao sự khát khao trong mong, dịu dàng lại gần nhau hơn, giang tay ôm em vào lòng. Cứ trao đi trao hết đi đừng ngập
อุ้ยจะจูบแล้วจะจูบเออไม่จูบ
đi ngại ngùng lại gần thêm chút nữa, chìm đắm giữa không trời riêng hai ta như dần hòa quyện mắt nhắm mắt tay đan tay hồn lạc về miền trăng xa.
อ๋อกระซิบเฉยๆกระซิบกระซิบข้างหู
Thanh âm chưa bao lời gọi mời trong khúc hát, lưu siêu ta xuyên sao giao giữa khát khao trong mong, dịu dàng lại gần nhau hơn, giang tay ôm em vào lòng.
ทำไมหล่ออ่ะ
Đi đừng ngập ngừng che giấu nữa, quên đi quên hết đi ngại ngùng lại gần thêm chút nữa, chìm đắm giữa khung trời riêng hai ta như dần
อืมสายตาเฉียบ
tay đan tay hồn lạc về miền trăng sao.
เป็นเพลงแบบว่า เป็นเพลงที่แบบว่าน่าเต้นทั้งเพลงอะ นี่มันเพลงเวียดนามจริงปะเออส่วนอันนี้เพลงนี้ออกมาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า แล้ว เพลงนี้ออกมา สองปี สองปี แต่ยอดวิว สองร้อยยี่สิบห้า ล้านวิวนี่คือแบบสุดนะ แล้วเพลงนาง เพลงของนางคือ ร้อยล้านวิวอัพ แสดงว่าคนชอบเขาเยอะมากจริง เราคิดว่าตอนนี้เพลงเวียดนามอาจจะยังไม่เข้าถึงไทยมาก เราคิดว่ามัน มัน มันดี เลิศ ต่อไปก็คือคนไทยก็คงจะต้องแบบเข้าไปดูเพลงแบบว่าอย่างเงี้ยมากขึ้นเพราะเพลงของคนนี้เราไม่ค่อยเห็นใครไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ แต่เราอะหวังว่าคนไทยจะได้ฟังเพลงนี้ เพราะว่าเราเอามาทำเป็น reaction ใช่ไหม เราคิดว่าคนไทยน่าจะแบบว่าสนใจ อาจจะผ่านผ่านตาจากคลิปเราบ้าง เกาหลีเลยอะโอเคค่ะ เราจบการ reaction เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนสามารถบอกเราได้ว่าเพลงไหนที่ทุกคนอยากให้เราทำ reaction นะคะ ต้องขอบคุณคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลาย ๆ คนนะคะ เราคิดว่าดีใจ ดีใจที่ทุกคนชอบ แล้วเราทำแบบมีซับด้วยแต่ละบางทีเราอาจจะทำซับไม่ไม่ตรง เพราะว่าเราใช้ Google Google Translate ช่วยเราแปลว่าว่าเราพูดภาษาเวียดนามไม่ได้ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Namuchannel นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเพลงหน้านะคะ บ๊ายบาย